สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม ครับตอนนี้นะครับแมงกะบี้กับเอ็มเดอร์ก็เพิ่งกินข้าวอิ่มนะครับเดี๋ยว จะเอาข้าวที่เหลือนะครับคลุกแล้วก็ให้น้องหมากินนะครับ นี่ วันนี้ผมมีไฟสปอตไลท์นะครับนี่ ติดไว้ที่บ้านพักรับรองหลังเล็กนะครับ แล้วก็ส่องไป สว่างหมดเลย เอฟ ซี นะครับ เห็นแบบ ในป่าหญ้าก็เห็นนะครับ ไอ้ตรงขอบสระก็เห็นหมดนะครับ ก็ดีนะครับมีประโยชน์นะครับ ส่องทีเดียวสาดทีเดียวนี่เห็นหมดเลยนะครับผม แต่เราเองก็ใช้แค่ยามจำเป็นนะ แต่แต่เราจะไม่เปิดไว้ทั้งคืนนะครับเราก็จะปิด เราจะเปิดไฟดวงเล็กไว้นะครับ อ่า มา น้องหมาทำอะไรอยู่ โอ้โหนอนกันเลยนะ นี่ยังไม่ทันอะไรนอนแล้ว รอข้าวก่อน
นอน
วันนี้กินแกงหอยนะครับแต่ว่าจะเอาไก่ให้นะ มา
อืม
ขอ กระมังหน่อย กระมังดำนะฮะ ใส่ใส่น้ำมาให้สักหน่อยครับ เพราะว่าเวลาขยำหรืออะไรมันจะติดมือ ครับแม่หมาก็นอนอยู่เนี่ยแม่หมา กินข้าวได้แล้ว ถึงเวลากินข้าวแล้ว สังเกตนะครับหมาหมาที่มาอยู่กับเราเนี่ยอ้วนทุกตัวนะฮะ ได้กินดีอยู่นะครับ ก็เลี้ยงหมาเราก็ได้บุญเนาะ นะครับก็เลี้ยงหมาให้เขานั่นแหละ เอฟ ซี นะครับเพราะว่าไม่ใช่หมาของเรานะครับเขามาอยู่ในที่ของเราเราก็ช่วยเลี้ยง นะครับให้ความเมตตากับสัตว์ เผื่อวันไหนที่เราไม่มีจะกินเนี่ย นะครับก็จะมีคนช่วยเหลือนะครับ เราก็จะได้ได้ไม่อด
อ่ะใส่นิดนึง
เกิดชนะฉันใดนะครับ
เอาเอามือมาเอามือมา มาหยิบเอา เดี๋ยวจะเรียงถ้วย
อืม
อันนี้ล้างมาแล้ว
เอาไก่หน่อยครับ ฮึบ อืม เอามาแค่สองไม้ครับ ใส่เลยครับใส่เลย เอาให้เหมือนเดิม เราต้องแบ่งนะครับไก่ไม่เสียหรอกครับเพราะมันย่างมาแล้ว
ยังไงแกงหอยวันนี้อร่อยไหม
เอ่ออร่อยครับแต่น้ำน้อยครับ
อืม
น้ำน้อยแล้วก็ใบชะพูน้อย
อืมใส่สองกรัมแล้วนะเนี่ย
มันไม่ลงตัว ใส่ท่วมมาเลยครับเดี๋ยวมันยุบครับเหมือนผักบุ้งอ่ะเวลาผัดมันยุบ เพราะมันเป็นมันเป็นใบไม้อย่าลืมนะเป็นใบไม้ มันก็ยุบ
ไม่ใช่ผักเหรอเป็นใบไม้อะ
ใช่ก็ใบไหมล่ะใช่ใบไหมล่ะ
หืม อ๋อหมากินน้ำพริกด้วย
นี่น้ำจิ้มไงนี่อะไรอ่ะ
น้ำจิ้ม ไม่เอาอันนั้นหมูสามชั้น
อย่าลืมไม่แช่นะเสียนะ
แช่ดิแล้วแช่กับอันนี้ด้วยเอ่อ กะทิ
อันนี้เราเราจะเก็บไว้นะครับหอยครับ
แสดงว่ามันอร่อยใช่ไหมเลยเก็บไว้
โอ้ของดีครับ
อืม
ถ้วยหนึ่งก็กินได้หลายคนแล้วครับอันนี้ก็เก็บครับ
อ่า เหลือครึ่งนึงเนี่ย มันเยอะ มันเหมือนจะน้อยนะแต่มันได้เยอะเนาะ
นี่
นี่มีไก่มีอะไรบ้างไข่ เอ่อข้าวว่าหุงเยอะอยู่นะแต่ทำไมมันได้แค่นี้
ไม่เป็นไรหรอกครับก็เอาเท่าที่มีนะก็ถึงบอกว่า
อืม
ตามมีตามเกิด ก็แบ่งๆกันกิน ที่เอาน้ำมาเนี่ยมันติดมือครับ อย่างน้อยก็เออหมาแบบเหมือนได้กินน้ำในตัว
อืมเอาเงยหน้ามาอีกที
จริงๆถ้าถ้าสับมาก่อนมันก็จะโอเคอันนี้ผมจะฉีกย่อยครับ ถ้าให้อย่างนี้คือ <laughs> บางตัวกินหมดนะ แยมข้าวให้หมานี่นึกถึงหมายายลาเนาะ เคยให้ข้าวนะ นะครับ ช่วงนั้นนะ คิดว่าหมดหมดจากหมาแล้วนะ มาปุ๊บวันแรกปุ๊บ แน่
มีหมามาเล่นด้วย
มีหมามาเล่นด้วย เอาแล้วเอ๊ะมันมันมันต่อเนื่องเลยนะคือแบบ เราก็เพิ่งมาจากหมาเนาะ พอมาเจอเจ้าปุยนุ่นปุ๊บเอาแล้วเอาแล้วตัวน้อย
อืม
ตอนแรกมันยังไม่มานะ มันส่งแม่มาก่อน
อืม
ส่งแม่หมามาก่อน
ไม่ใช่มันไม่ได้ส่งแม่หมามาแม่หมามาก่อน
<laughs> แม่หมามาก่อนแล้วไอโก้ไอโก้มาก่อนตัวแรกเลยโก้น่ะ
อืม
เออจากนั้นก็ค่อยๆทยอยกันมาทีละตัวสองตัว
อืม
พอลูกหมามาปุ๊บอ่าเริ่มมาตอนแรกมันก็กลัวๆเราแหละ ยังไม่เคยเห็นกันเนาะ แต่ณปัจจุบันนี้มาทุกวัน <laughs> มาทุกวัน อืม แต่ละตัวก็โตโตขึ้นเยอะนะเราก็ดูเลยว่าเออหมามันโตขึ้นเยอะว่ะ
อืม เดี๋ยวให้ดูว่าตอนนี้หมาทำอะไรอยู่
อืม
อือหือ
เดี๋ยวรอก่อน
นอนนะฮะนอน เนี่ยปุยนุ่นอยู่นี่กับเจ้าดำ ตรงนั้น
นมบัว
นมวัว
เฮ้ย
ฮะ แม่หมาอยู่ด้านหลังแมงกะบี้ อันนี้ก็เจ้าสีนินเจ้าดำตัวใหญ่
แม่ เจ้าดำก็พ่อของเจ้าดำนั่นแหละดำน้อย
อืม
แล้วก็นมวัวเป็นพันธุ์ผสม
อืมโกโก้มันเมื่อกี้อยู่แถวๆนี้ไปไหนแล้วไม่รู้
มันนั่งคือขอบสระมันมาหรือยังล่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวตอนเรียกมันก็มาเองแหละ
อืม มาก็ให้กินไม่มาก็
ก็แล้วแต่ดวง <laughs> เออ
ตามนั้น ไม่มาก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะไม่ใช่หมาเรา
อืม แต่มันพลาดจากเรามันก็ได้กินข้าวเจ้าของบ้าน
อืม
เขาต้องบอกบ้านเขาให้ทุกวันนะเช้าเย็นเช้าเย็น
อืมเขาให้ทุกวัน
เขาให้ทุกวัน
เขาก็ดีอยู่
อืม
รักหมาอยู่นะ
ก็หมาเขาเนาะเขาก็รัก หมาก็อยู่กับเราเนี่ยเขาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเรานะ อ่า ก็เหมือนเราช่วยดูแลหมาเขาให้อ่ะ แต่ก็ก็กลัวเจ้าของบ้านเขาห่วงเนาะ <laughs> เห็นหมาอยู่กับเรากลัวเขาห่วงแต่ไปมาเออเขาก็รักหมา เขาเขาเข้าใจอ่ะ เขาเห็นหมาอยู่กับเราแล้วเราดูแลหมาเขาดีอยู่ อ่าเขาก็เลยอ่า ให้ให้ยังไงนะ เหมือนให้เราเป็นเจ้าของอีกอีกเจ้าของหนึ่งอ่ะ
อืม ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้ว่าอะไร วันนั้นที่ปุยนุ่นโดนกัดเจ้าของบ้านเขาก็มาดูนะลูกชายเขาก็มาดูถามถ่ายอาการเป็นยังไงหมาตัวไหนกัดอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เขาก็เป็นห่วงนั่นแหละ
เขารักเขารักหมาอยู่
เขารักหมาอยู่ ก็ตรงข้อดีที่เขารักหมาแหละครับที่แบบว่าเออ อย่างน้อย
ก็รักหมาเหมือนเราเอา
รักหมามาเราแหละ
อืม ปุยนุ่น
อืม
จิ๊บจิ๊บ แต่ถ้าให้นี่ก็ไม่มีปัญญาหรอก เพราะว่าเราเดินทางบ่อย
อืม คือเราไม่สามารถที่จะดูแลเขาได้ตลอดน่ะ เวลาเดินทางมันลำบากนะเวลามีหมาอยู่แล้วใครจะดูแลอะไรเงี้ยมันยาก
ยาก
มันต้องมีคนคอยอยู่กับพื้นที่
อืม ซึ่งเป็นไปไม่ได้ <laughs> สำหรับเรา
ยากมาก มาพร้อม
โอเค เดี๋ยวเราก็เดินทางอีกแล้ว
มาเร็วมาเร็ว โก้มาแล้ว มาคุยนู่นมา คุยนู่น อืม อืมคุยนู่นเร็วอืม โก้มา อ่ะน้ำ มามามา คุยนู่นมา คุยนู่น
อ่ะสำลีด้านหลัง แม่หมากินกับลูกได้
แต่แม่หมาเนี่ยสโลไลฟ์มากเลย
เออ อ่าสำลี อ่ะ
มีเท่านี้นะเด้อ
โกโก้
ก็ให้กินเท่าที่มีอ่ะ
ให้ ให้กินได้เท่าที่มีเด้อ
เออ
เอาละ ลูกหมา เจ้าดำจะไปให้แม่งับหัว อืม ไปไหม จะไปไหนไปหาแม่หรือหาพ่อ อืม ไม่กล้าไม่กล้านะคะ เอฟ ซี อืม แม่กินช้านะคะ เออ สำลีก็ยังกินอยู่ ชิบ เจ้าดำกินหมดแล้วนะฮะ
ไม่มันน้อยไงเพราะว่าหมาหลายตัวก็เฉลี่ยกัน
อืมอืม
อย่างน้อยก็ได้กินทุกตัวนะ
อืม
เออสำลียังได้กินนะเพราะดูสำลีไม่มา
อืม อืม
อย่างน้อยมันยังได้กินสักคำสองคำก็ยังถือว่าได้กินอ่ะ
อืม
คำสองคำก็ต่อชีวิตไปได้เยอะแล้ว แต่ว่าเจ้าของเขาก็ก่อก่อไฟให้ทุกวันนะนี่ก็ก่อนะ
อืม อืม
แต่เราน่ะคือไม่ได้ให้หมานอนแล้วคือหมามันคงไม่นอนละเผาขยะ
อืมเราเผาขยะทุกวัน
ส่วนมาก เขาจะกระจายขยะทุกวัน
อืม
ก็หาเศษไม้ไม้เราเยอะ ไม้มีตลอดอะไม้ไผ่แห้งๆก็มีนะครับ ไม้ที่ยังอยู่ในบ่อก็ยังมีอีกเพราะว่ายังไม่ได้เอาขึ้นมา
อืม
ก็รอจังหวะนะครับ นะครับหมาก็ อยู่ตรงนี้หมดนะครับ โอเค ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ